สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาแล้วนะคะ นางฟ้าค่ะ สูตรเด็ดสลากรางวัลปังๆนะคะ ฝากกดกระดิ่ง subscribe ติดตามนางฟ้าแม่นเวอร์ด้วยนะคะ นางฟ้านำหลักสูตรมาฝากนะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นสูตรเด็ดสูตรดับนะคะ มีมาฝาก เอฟ ซี ตามคำเรียกร้องนะคะ นางฟ้า นำคลิปนี้มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ให้ได้ชมและรับฟังนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะคะ ก่อนอื่นหากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ใครชอบก็ฝากกดกระดิ่ง subscribe ติดตามนางฟ้านะคะ มีหลักสูตรแนวทางมาฝากนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หลักสูตรนางฟ้าเป็นแนวทางเลขคณิตนะจ๊ะนะคะ ไม่เหมาะกับผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนื้อหาเป็นเพียงเลขคณิตศาสตร์เป็นสูตรคำนวณนะคะ บวกลบคูณหารออกมานะคะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลเท่านั้นนะคะ สูตรนางฟ้าเป็นสูตรแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะคะ ขอให้สูตรนางฟ้าให้ทำให้ เอฟ ซี มีความสุขนะคะ ความเพลิดเพลินนะคะ บันเทิงแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับแนวทางเลขในใจนะของ เอฟ ซี นะคะ เพื่อเป็นแนวทางไปหาสูตรเด่นนะคะ นางฟ้าเรียกสูตรนี้ว่าสูตร เด็ดสรุปดับนะคะนำมาฝากสามสูตรนะคะ ในคลิปนี้นะคะงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม นะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดสรุปดับหลักพันนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ เป็นสูตร ที่ สิบงวดอาจพลาดสามงวดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรดับ หลักพันนะคะ เจ็ดดับไม่มานะคะ ดับแปลว่าไม่มานะคะ เอฟ ซี ฟังให้เข้าใจนะคะ ฟังทบทวนไปทบทวนมาให้เข้าใจนะคะ ถ้าสูตรดับแปลว่าไม่มานะคะ สูตรดับ สูตรแรกนะคะ เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งหลักพันเจ็ดไม่มานะคะ ใครไปเลือกซื้อสลากรางวัลที่หนึ่งนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เลือกก็ นางฟ้าให้เป็นแนวทางนะคะ เจ็ดไม่มีนะคะ หลักพันเจ็ดดับนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครชอบก็ ช่วยพิมพ์คำว่ารวยรวยปังๆให้นางฟ้าด้วยนะคะ ฝากแชร์นะคะ กดหัวใจกดถูกใจให้นางฟ้าด้วยนะเจ้าค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ นางฟ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปนางฟ้าก็จะมีสูตร ดับหลักร้อยมาฝากนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรดับหลักพันนะคะ สูตรที่สองนะคะ ดับหลักพันดับแปดนะคะ หลักพันแปดไม่มานะคะ นางฟ้าให้เป็นแนวทางนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ หลักพันแปดดับนะคะ ดับแปลว่าไม่มาค่ะ ใครที่จะเลือกซื้อรางวัลที่หนึ่งนะคะ แปดหลักพันดับนะคะ นางฟ้าให้เป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะคะ สูตรนางฟ้าก็จะค่อนข้างแหวกแนว นางฟ้าก็บวกลบคูณหารออกมาให้ เอฟ ซี ทุกคนเผื่อจะชอบแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ ใครชอบก็ช่วยแชร์ให้นางฟ้ารัวๆนะคะ นางฟ้าขอยอดล้านวิวนะเจ้าขา เป็นสายทานน้ำใจนะคะ ช่วยกดพิมพ์คำว่ารวยๆปังๆนะคะ แล้วก็แชร์ให้นางฟ้าด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรเด็ดสรุปดับสูตรที่สามนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ หลักพันนะคะ สูตรที่สาม นางฟ้าบวกลบคูณหารออกมานะคะ เป็นหลักสูตรนะคะ ดับสองนะคะ สองไม่มาหลักพันนะคะ เอฟ ซี ทุกคน นางฟ้านำมาฝากครบสามสูตรนะคะ ในคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดนางฟ้าต้องขอประทานอภัยนะคะ นางฟ้าทำมาเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจมานำมาฝาก เอฟ ซี ผู้ที่ชื่นชอบแนวเลขคณิตนะคะ แนวเลขที่จะไปเปรียบเทียบในการเลือกเลือกซื้อสลากรางวัลเท่านั้นนะคะ ใครชอบก็ฝากติดตามนางฟ้าแม่นเวอร์ด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ และก็ช่วยกดกระดิ่ง subscribe นะคะ ติดตามหลักสูตรนางฟ้าได้ทุกงวดทุกงวดนะคะ มีสูตรดับสูตรเด็ดสูตรเด่นทุกหลักนะคะ นางฟ้านำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็ทำแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ขอให้ปังนะคะ ทุกคนขอให้ปังนะคะ ไปดูสถิติที่ผ่านมาได้นะคะ นางฟ้ามีอยู่ในช่อง YouTube ช่องนางฟ้าแม่นเวอร์นะคะ ก็นางฟ้าก็ทำมาหลายงวดนะคะ ก็ค่อนข้างจะ สิบ งวดพลาด สาม งวดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ ส่วนมากก็จะโอเค ถ้าใครยังตามนางฟ้านะคะ นางฟ้าก็ขอให้เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆนะคะ สูตรนางฟ้าขอให้เป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลเท่านั้นนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนางฟ้าไม่สนับสนุนนะคะ ขอให้มีความสุขกับแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ